อ๋อ
ลุงแกซีเรียสเพราะว่าบ้านเขายังนอนแทบจะไม่ได้
อ๋อ
ไม่มีมาแล้ว ดูดแป๊บเดียวก็แห้ง เขาก็โมโห
เขาเขาน่ะพูดเขาน่ะพูดถูก
บ้านเขาจม
บ้านเขาจมไม่ให้ให้ทำฝั่งนี้เราก็พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
อ่าข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งลองเชื่อลุงดวงเลย อย่าต้องเชื่อคนที่ต้องทำปฏิบัติ นิติเดชต้องปฏิบัติ
อะไร
จะมาตักน้ำซะหน่อยแล้วทำไมมันแห้งแล้วนะ
ไปหลังบ้านค่ะ
อยู่ในบ้านยัง
เฮ้ยป้าเจ้า น้ำมันลงตรงบ้านป้าเจ้าเปล่าวะ
มันไหลที่ไหนไม่ลงตอนนี้
ไอ้ลำประโดงอะนะ ไม่รู้ไอ้ธรรมรัฐมันบอกว่าลงลงไอ้ลำประโดงไอ้ไอ้นี่ ซอยเปรมอะ
แต่เขายังไม่ลอกเลยนะ
แก้นี้ก่อนนะแก้บ้าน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  ทั้งโรงเรียนทั้งบ้านเขาอีก
ได้หนู ต้องเปิดทางบ้านบ้านนี้ด้วยป่ะลูก
อืม ไม่เป็นไรครับ
ขนาดนี้
อ๋อตอนแรกมันเท่าไหนลุงดวงชี้ชี้หน่อยตอนแรกที่มันขึ้นมาเมื่อวานนะ
อ๋อ ใช่ เนี่ยรอยเท้า
โอ้แต่ก็ยังท่วมอยู่นะ
ไม่เนี่ย ประมาณนี้นะ
อ๋อตอนตอนแรกนะครับ
อ่าตอนแรก
อืม
อ่า
ค้างก่อนนะครับ
นี่ข้ามน้ำมันอยู่นี่
อืม
จ้ะ
เมื่อวานก็ขึ้นบันไดใช่ไหมครับตรงนั้น
ครับผม
อืม
บ้านลุงก็นั่นแหละตอนนั้นมันลงมาเดือดไหม
ครับลุงดวงจากเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ จนตอนนี้ยังท่วมอยู่ไหม
ก็นี่ฮะถ้าถ้าเห็นเนี่ยมันยุบไปประมาณ สิบเซนหรือเจ็ดเซนเนี่ยฮะ เนี่ยประมาณนี้เนี่ย เนี่ยดูเห็นคราบน้ำเหมือนเราลูก
อืม ก็ยังท่วมขังอยู่
ยังท่วมขังนี่ฮะ ยังท่วมอยู่ครับตัวนี้ นี่เป็นวันนี้วันเป็นวันที่อะไรที่
ตั้งแต่วันอาทิตย์
อาทิตย์อาอาทิตย์อาทิตย์จันทร์อังคารสามวัน
สามวัน
แต่วันเสาร์ก็คือวันเสาร์แหละแต่วันอาทิตย์มันมันท่วมหนักก็เลยจะช่วยจัดแจงอย่างที่ให้ข่าวไปเมื่อ เมื่อวานเนี่ยฮะ
และอัปเดตวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ก็ดูสถานการณ์แล้วฮะ ว่ายังมันยังนิ่งอยู่เลยฮะตอนนี้ มันมันมันไม่ลงแล้วเนี่ย ก็ก็จะให้หน่วยงานเขา มาเร่งสูบตรงนี้ให้หน่อย
แล้วเขาสูบ
สูบฝั่งนี้
แล้วเขาทำไง
เห็นเขาว่าเขากำลังจะมาแล้วนะครับ แต่ที่ไอ้โรงเรียนสมานนะเขายุบไปแต่ก็เขายังข้างหลังอ่ะก็มันยังลึกเหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่ข้างหน้านะเขาก็แห้งแล้ว
ก็คือชุมชนตรงแถวนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมครับเหมือนเหมือนเดิมอย่างที่ที่หนูเห็นนี่เรารู้
อืม ความรู้สึกของลุงเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้มันหลายวันแล้วอ่ะ
ก็โง่เนี่ยผมไม่เคยเลยมาเห็นเขาน้ำท่วมออกแบบนี้มันอึดอัดเหลือเกินเนี่ย
อืม
สัญจรมันก็ลำบากนะเข้าเข้าออกออก เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นห้องฟู้ดเมื่อไหร่เนี่ย
อืมน้ำกัดเท้า
อ่าน้ำกัดเท้าอ่ะ
ก็ต้องลุยทุกวันใช่ไหม
ครับลุยทุกวันเนี่ย
อ๋อเป็นคนไม่เคยปกติไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยครับฝนตกลงมาเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ไม่เคยท่วมอย่างนี้ เนี่ยมันมันมันมากระทบกันจริงๆนะตอนเนี้ย
เดือดร้อนมากี่วันแล้วลุง
ก็สามสี่วันแล้วลูกจ้ะ สามสี่วันแล้ว
คาดว่าวันนี้ จะจะดีขึ้นไหม
ถ้าหากว่าทางเขาหน่วยงานก็มาช่วยเหลือก็ผมว่าคงจะ ถ้าแห้งอย่างที่ลุงดวงแนะนำไปนะ ถ้าเขาทำตามผมนะก็โอเค
ลุงดวงแนะนำเขาว่ายังไงบ้าง
ให้ให้มาสูบน้ำฝั่งนี้ออกไปไปฝั่งนู้นเพราะฝั่งนู้นน้ำมันไม่มีเลยอ่ะไอไอไอท่อระบายอ่ะ
ครับ
แต่ฝั่งนี้น้ำมันเต็มท่อระบายเลยแต่ฝั่งนู้นน้ำมันแห้ง มาน้ำมันไหลอยู่ฝั่งนู้นนะไอ้ฝั่งเซเว่นนะลูก
ครับอืม
ถ้าออกปากทางไปเนี่ยมันมีเซเว่นแล้วฝั่งเซเว่น ซ้ายมือมันไม่ไหลแต่ขวามือมันไหลลงได้ ครับผม
แต่ก็ยังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้
ถ้าเดือดร้อนนะโดนเนี่ยทั้งหมดแล้วแต่เขา เขาเดือดร้อนเมื่อหมดเขาไม่ไม่ไม่ออกมาเขาต้องไปทำมาหากินเนี่ย
อืม
ที่หนูเห็นเนี่ยเข้ามาขายของอ่ะ
อืม
บางคนก็ขายได้บางคนก็ขายไม่ได้
ผมบอกยี่กี่เกือบยี่สิบหลังเลยนะแถว
จ้าจ้าหมดเนี่ย ครับผม